สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนอิ่มสุขโอแกนีค่ะ สภาพตอนนี้อยู่ในระหว่างปรับปรุงนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้เห็นเบื้องหลังก่อน ถ่ายให้เห็น before ก่อนแล้วค่อยถ่าย after เนาะ อันนี้ยังเป็นของยังวางระเกะระกะอยู่นะคะ เพราะอยู่ในระหว่างเคลียร์พื้นที่ค่ะ นี่ให้เห็นบรรยากาศก่อนนะว่าประมาณไหนค่ะ ช่วงนี้ครูกันก็จะยุ่งๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าต้องปรับปรุงสถานที่เคลียร์พื้นที่วางแผนเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดินที่เราผสมดินไว้ค่ะ อ่า ทางโน้นก็จะมี นี่ทางโน้นก็จะมี นี่ค่ะ ข้าวของจะวางระเกะระกะนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังเคลียร์ไม่เรียบร้อยนะ นี่ทางโน้นก็มี อ่า ทางนี้ก็มี ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นฝ้าย ต้นฝ้ายที่สวนอิ่มสุขโอแกนีมุมนี้ก็มีค่ะ นี่ต้นใหญ่ๆเราก็จะมีอีกมุมหนึ่ง สวนเรามีหลายมุมมากเลยนะคะ นี่ อ่า แล้วก็อยากจะให้เห็นทางนี้นะคะ เป็น เป็นดอกกระเจียวค่ะ ใครสนใจหัวพันธุ์ดอกกระเจียวบอกได้เลยนะคะ เนี่ยเตรียมจะขายละ เพราะว่าเราจะเคลียร์พื้นที่เอาไว้ทำอย่างอื่นค่ะ เนี่ยต้นดอกกระเจียวเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยอันนี้อันช่วงนี้เป็นฤดูที่เขา เอ่อ เขาลงหัวแล้วนะ เดี๋ยวเราจะขายหัวเนี่ย เขาลงหัวแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู อ่ะ นี่ นี่หัวดอกกระเจียว เนี่ย ลงหัวได้เราจะขายนะ ใครสนใจก็บอกได้เลยนะคะ มีเยอะมากนี่ มีเยอะ เราจะเคลียร์พื้นที่แล้วค่ะ ก็เลยจะขายดอกกระเจียว หัวดอกกระเจียวค่ะ นี่เยอะ เยอะ ใครสนใจก็บอกมานะคะ ได้เห็นบรรยากาศก่อนค่ะ <laughs> อ่า เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยอุบไว้ก่อนว่าเราจะทำอะไรที่เห็นเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> ค่ะ ให้ชมบรรยากาศเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ